สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
แอมมี่นะครับ ถามว่าการจัดส่งโดยผู้ขายทำอย่างไร อธิบายนิดนึงนะครับ ในส่วนของการจัดส่งโดยผู้ขายเนี่ย Lazada จะอนุมัติเฉพาะร้านค้าที่ขายสินค้ากลุ่ม ที่ส่งแบบปกติไม่ได้ เช่น ส่งตู้ส่งเตียงซึ่งใหญ่กว่าขนส่งปกติครับ อาหารแช่แข็ง นะครับ อาหารสด นะครับ หรือ พวก สินค้าอุปกรณ์ที่มันไวไฟอะไรพวกนี้คือมันส่งไม่ได้ เมื่อมันส่งแบบปกติไม่ได้ อันนี้ถึงจะไปขอวิธีการนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้นะครับผมเปิดให้ก็ได้นะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ปรากฏไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ให้มาที่ตรงนี้ครับ ติดต่อผ่านแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ไปที่ Master Form นะครับ พอไปที่ Master Form นะฮะ ก็ นะครับอันนี้ของผมต้อง ลงทะเบียนขออนุญาต ไม่กดเข้าไปทีแล้วกันนะ ให้ลองทำตามดูนะครับ เมื่อไปที่ Master Form เนี่ย ให้ไปที่เรื่องการจัดส่งนะครับ หัวข้อการจัดส่งก็จะมีบอกว่าขอเป็น เปลี่ยนเป็นการจัดส่งเองนะครับ Delivery by Seller จะมีช่องให้กรอกอยู่ แล้วก็ใส่ข้อมูลร้านข้อมูลสินค้าลงไปนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เราจัดส่งข้างนอกลูกค้าขนส่งจะคิดการส่งเท่ากับใน Lazada ไหม อันนี้ต้องลองดูคิดว่าไม่เท่าครับ คิดว่าไม่เท่านะครับ แต่ว่ามันจะได้เรทที่ดีกว่า หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงขออภัยผมไม่ทราบจริงเพราะว่าต้องบอกว่าผมยังไม่รู้ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ยังไม่รู้ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะลองหาข้อมูลให้แล้วกันเนาะนะครับ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ